มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับทำรายการด้านไหนครับเชิญครับ
ครับจะมาแบบให้พี่ช่วยวางแผนเกี่ยวกับการจัดการบัตรเครดิตอะไรเงี้ยใช้จ่ายกับบัตรยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ ครับผมก่อนอื่นต้องขออนุญาตสอบถามข้อมูลของคุณอูมก่อนนะครับผม
ได้เลยครับพี่ยินดีเลยครับ
ตอนนี้คุณอูมคือทำงานประจำ
ทำงานประจำฮะ
โอเคครับรายได้ต่อเดือนประมาณ
รายได้ต่อเดือน 15,000 บาทครับ
15,000 บาทนะครับผม
ครับ
รายได้อื่นๆอีกไหมครับนอกเหนือจากนี้
ก็มีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆจากเพื่อน
ประมาณ
5,000 ครับ
5,000 นะครับผมโอเคแล้วในส่วนของบัตรเครดิตที่อยากจะให้ทางผมช่วยแนะนำตรงนี้คือมียอด
ครับประมาณนั้นฮะ 5ใบครับพี่
5ใบใบแรกนี้คือมียอดประมาณเท่าไหร่ครับ
ใบแรกนี่ 24,000 ครับผม
ใบแรก 24,000 นะครับ
ครับใบที่2ก็ 24,000 ครับ
24,000 นะครับ
ครับใบที่3 10,500 บาทครับ
ใบที่4ครับผม
14,000 ครับพี่
14,000 นะครับ
ครับ 14,000
แล้วก็ใบสุดท้าย
ใบสุดท้าย 24,000 ครับ อันนี้เต็มวงเงินหมดเลยนะครับ
เต็มวงเงินหมดเลยนะครับ
ใช่ผมเลยมาปรึกษาพี่ให้พี่ช่วยนี่แหละฮะ
ใช้คุ้มจริงๆครับ <laughs> อันนี้ต้องสอบถามก่อนในส่วนของบัตร5ใบตรงนี้
ครับ
บัตรตัวไหนของคุณอูคือเป็นบัตรกดเงินสดหรือว่าบัตรตัวไหนที่มันมีดอกเบี้ยสูงสุด
แพงใช่ไหมครับก็จะมีนะครับมีใบที่1นะครับตัวนี้แล้วก็
ใช่ โอเคครับผม
จะมีใบนี้ครับใบที่3นะครับก็2ใบนี้ก็จะมีดอกเบี้ยเยอะ
ครับผม ได้
นะครับ
แล้วจ่ายในส่วนของบัตรที่มีในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยสูงก่อน 34,500
34,500 ครับใช่ไหมฮะตัวนี้ครับ
เราโปะไปก่อนส่วนที่เหลือเราก็จะมาดูว่าในส่วนของ3ใบเนี้ย
ครับ
บัตรใบไหนที่มียอดต่อเดือน ค้างชำระน้อยที่สุดก็จะเป็นใบนี้
ก็จะเป็นใบนี้อะฮะ
ที่เหลืออีก2ใบเดี๋ยวเราก็
เราก็ต้องค่อยๆเรียงตามใบใช่ไหมพี่ว่าอันนี้อันที่น้อยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม แล้วก็อย่างคือไม่แนะนำว่ากดใบนี้มาโปะใบนี้กดใบนี้มาโปะใบนี้
ครับ ครับ เพราะบางเดือนผมก็ทำอย่างนั้น <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยครับ
ถูกไหมฮะส่วนใหญ่จะทำอย่างนั้นนะครับ
ส่วนใหญ่ทำอย่างนั้นใช่ไหมฮะอ๋อคือ
ใช่ มันก็จะกลายเป็น
ใช่
หนี้ลูกโซ่วน
อ๋อวนไปใช่ไหมครับ
ทบตัวไปเรื่อยไปเรื่อยคุณอุ้มจะเสียดอกเบี้ย2ต่อต่อแรกคือสมมุติว่าใบนี้คุณอุ้มเสียไปแล้วเฮ้ยวันนี้ต้องใช้เงินกดมาเลย 10,000 บาทคุณอุ้มเสียแล้ว
สองต่อใช่ไหมครับ ครับ ครับ
3% ของยอด 10,000บาท
3% อ๋อครับ
แล้วหลังจากนั้นคุณอุ้มชำระขั้นต่ำอีก
ครับ
ใกล้ยอดที่กด 10,000 บาทก็จะไปเสียดอกเบี้ยอีกทีหนึ่ง
อ๋อเท่ากับเราเสีย2 ต่อเลยนะครับอ๋อ
ใช่ง่ายๆคิดง่ายๆสมมุติว่า คุณอูมไม่กำจัดในส่วนที่เป็นตัวต้นเหตุก่อน
ครับ
มันก็จะมีผลสืบเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ายอดที่คุณอุ้มชำระขั้นต่ำจริงๆแล้วอาจจะไปชำระ ยอดต้นแค่นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับผม
และถ้าครั้งหน้าอุ้มจะเชิญพี่ไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยไปปรึกษาจะให้พี่ช่วย
อือฮึ อ๋อ ครับ
ได้ไหมครับ
ยินดีครับผม
ขอบคุณนะครับพี่ครับ
ได้ขอบคุณครับผมครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับเรื่องราวของชีวิตติดหนี้ของคุณอูมนะครับผมก็ไปปรึกษา The Expert มาแล้วนะฮะเห็นได้ชัดว่าคุณอูมเนี่ย ไม่ค่อยมีความรู้
ครับ
ทางด้านเรื่องดอกเบี้ยการคิดนู่นคิดนี่เลยทั้งที่ตัวเองมีบัตรเครดิตตั้ง5ใบนะครับผม
ใช้อย่างเดียว
อันนี้เป็นปกติไหมฮะที่คนไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย
จริงๆต้องเรียกว่าคนส่วนใหญ่นะฮะที่มีบัตรเครดิตเนี่ยไม่รู้อะไรเลย
ครับผม คือรู้ว่าใช้ได้อย่างเดียวนะ
นะรู้ว่ามีวงเงินเหลือแล้วก็ซื้อของได้รู้แค่นั้น
ครับผมเมื่อกี้นะครับสักครู่เนี่ยเห็น The Expert ของเราเนี่ยเอาการ์ดแต่ละใบมาเรียงกันว่าอันนี้ควรจ่ายก่อนอันนี้ควรจ่ายหลังอันนี้ดอกสูงอันนี้ดอกต่ำ
ฮะ
ถ้าให้คุณทวีแจกแจงเพิ่มเติมเรื่องการลำดับชำระหนี้ในชีวิตนะครับเราควรจะจ่ายอะไรก่อนจ่ายอะไรหลังถ้าคนเรามีหนี้หลายๆก้อน
ครับ เวลาคนเรามีหนี้มันจะไม่ได้มีหนี้แค่อยู่ในบัตรพลาสติกหรอก
ครับผม
นะบางคนไปมีหนี้นอกระบบ
ครับ
อันดับแรกคือคุณต้องจ่ายหนี้นอกระบบก่อน
เพราะอันนี้เป็นอันตรายต่อชีวิตด้วย
พูดได้อย่างนั้น
<laughs> ครับผม
<laughs> นะฮะสถาบันการเงินไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ
ครับครับ
ฮะอันดับแรกคือจะต้องจ่ายหนี้ที่มีดอกเบี้ยแพงที่สุดคืออันดับหนึ่งนะฮะก็คือหนี้นอกระบบอันดับ2ที่จะต้องจ่ายก็คือหนี้บัตรกดเงินสด
ครับ ครับผม
หรือสินเชื่อบุคคลซึ่งก็ดอกเบี้ยประมาณ 25 26 27 ถึง 28% ประมาณนั้น
อันดับ3นะครับ
อันดับ 3คือดอกเบี้ยบัตรเครดิต นะฮะบัตรดอกเบี้ยบัตรเครดิตตอนนี้เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 20% อันดับถัดๆไปก็จะเป็นเรื่องที่ สำหรับผมก็คือดอกเบี้ยไม่แพงนักแล้วก็เรามีประโยชน์อยู่ก็คือดอกเบี้ยของรถยนต์นะฮะแล้วก็ดอกเบี้ยของบ้านเราต้อง
ครับ ครับ
balance ความสำคัญให้ดีบอกว่าไม่ใช่ว่าพอเรามีเงินเดือน 15,000 บอกว่าเอ้ยในรายการ The Expert เขาบอกว่าให้เอาเงินเดือน 15,000 ไปจ่ายดอกเบี้ยแพงหมดเลยก็จ่ายดอกเบี้ยแพงหมดเลยแล้วดอกเบี้ยบ้านดอกเบี้ยรถไม่จ่ายโดนเขายึดอีก
เออเนาะ
ไม่ได้ต้อง balance ให้ดี
คือเนี่ยผมเลยส่วนตัวมีชีวิตที่แบบว่าปลอดหนี้มากเพราะรู้สึกว่าแบบเป็นแล้วมันเสียวๆอะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ตัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเราไม่มีความเข้าใจเต็มที่อย่างนี้
ฮะ ถ้าอยากมีความเข้าใจก็ต้องลอง
เอองั้นไปเป็นหนี้ดีกว่า
แต่จริงๆอย่างคุณวรรณสิงห์ก็ดีแล้วล่ะเพราะว่ามันจะทำให้มีสมองในการที่จะคิดอะไรใหม่ๆออกมาทำให้เพื่อสังคมได้
<laughs> ครับ เออคือพอเป็นหนี้เราเครียด
ถ้าคุณวรรณสิงห์ มีทุกอย่างอย่างที่อูมมีนะ
ครับ
คุณวรรณสิงห์จะนึกอะไรไม่ออกตอนนั่งทำรายการเลย
เพราะว่าจะคิดถึงหนี้อย่างเดียว
จะคิดถึงนี่ว่าจะหมุนอันยังไงดี
โอ้โหงั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแบบจ่ายเงินให้ครบอย่างเดียวแล้วมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะฮะ
ใช่ ถูกครับผม
อยากให้อธิบายเรื่องของดอกเบี้ยชนิดต่างๆด้วยมันมีวิธีการคิดดอกเบี้ยยังไงบ้างครับ
สถาบันการเงินมีการคิดดอกเบี้ยอยู่2แบบนะฮะแบบลดต้นลดดอก
ครับ ครับ
กับแบบคงที่
ครับ
นะครับลดต้นลดดอกก็อย่างที่พวกเรากู้บ้านกันคุณมีหนี้ 10,000 บาทคุณจ่ายมา 1,000 บาท
ครับผม
หักดอกเบี้ยไปแล้วสมมุติ100เหลือ900เขาเอา900ไปลดต้น 10,000 บาทของคุณเพราะฉะนั้นคุณเหลือ
ครับ
9,100 บาท ในเดือนถัดไป นะก็เขาจะคิดจากคำนวณว่าเงินต้นคุณเหลือแค่ 9,100 บาท
ก็คือยิ่งคุณไปโปะต้นให้ลดลงเท่าไหร่คุณก็จ่ายดอกเบี้ยน้อยลงเท่านั้น
ถูกต้องฮะแต่ว่าถ้าเป็นแบบคงที่สมมติซื้อรถมา1คันแล้วกัน1 ล้านบาท
นะฮะ ครับ
สถาบันการเงินจะคิด1ล้านบาทเนี่ยตลอดอายุ สัญญาเช่าเลยหรือสัญญาเช่าซื้อเลยนะครับประมาณ4ปี5ปี
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็เอา1ล้านบาทเนี่ยคูณอัตราดอกเบี้ยที่เราบอกเลยว่า 3% 3.5% 4 4.5% และคูณ1ล้านบาทเลยและหารออกมาต่อเดือนเท่ากันหมด
ครับ อืม ไม่มีทางจะลดตรงนั้นได้
ไม่มีทางจะลดตรงนั้นได้นอกเหนือจากว่าเราไปเจรจาต่อรองเป็นพิเศษนะแต่ว่าอันนั้นก็เรียกว่าดอกเบี้ยคงที่
อาครับผม ครับผม ซึ่งบัตรเครดิตเป็นแบบ
ลดต้นลดดอก
นั่นก็คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องหนี้ชนิดต่างๆและดอกเบี้ยชนิดต่างๆนะครับผมตอนนี้คุณอูมเองก็ได้ความรู้ตรงนี้ไปแล้วจาก The Expert ของเราเราไปดูกันต่อครับว่าคุณอูมจะปลดหนี้ต่อไปยังไงครับ
นี่อยู่ที่ไหนกิน เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้วอ่ะ กินกับเพื่อน5 คน เครียดครับ โอ้ ติดบัตรมาลูดแหลกเลย ผมกลับแล้ว ไม่ต้องตามผมมานะ
ฝันของฉัน หลับไปนานเท่าไร ฝันของฉัน มาหยุดลงตรงที่ใด จบไปแล้วความฝัน หมดแรงร้าวใจหนาวสั่น ท้อจนใจมันล้า
เมื่อคืนอะไรไม่รู้เรื่องเลย ไอ้กินกับเพื่อนอะครับเลยแบบมึนๆตอนเช้าตื่นมามึนหัวไปหมดเลย 3,000 3,500มั้งครับ1 2 3 4 5เหลือ 2,900 ครับเพื่อนให้มา4 คนผมมีเงินกลับบ้าน100ผมมารูดบัตรเครดิตอีกแล้วนะครับ เพื่อนให้มาคนละ700เดี๋ยวไม่ถึงสิ้นเดือนก็หมดแล้วเนี่ย ใช่ เกลียดตัวเองอะแบบตอนที่เราใช้เราไม่คิดเนี่ยแต่พอเราใช้เสร็จปั๊บแบบโหมานั่งคิดแบบ กูใช้ไปทำไมวะเนี่ยกูใช้ไปทำไมวะเนี่ย วันนี้ก็มีนัดกับพี่โจนะครับมนธนีก็เดี๋ยววันนี้จะไปหาพี่เขาพี่ก็เป็น The Experience นะครับผู้มากด้วยประสบการณ์วันนี้ก็จะไป ขอคำปรึกษาในเรื่องการ วางแผนการใช้จ่ายทางการเงินและก็การวางแผนการใช้ชีวิตนะครับเพราะว่าพี่โจเนี่ยครับที่รู้ว่าพี่เขามีประสบการณ์ตรงทางด้านนี้มาเป็นพิเศษพี่เขาจะให้คำแนะนำผมได้ดีเลยครับผมก็เลยวันนี้ต้องไปขอคำแนะนำพี่เขาเลยละครับ
The Expert.